คันนี้เลยไม่ได้พบไม่ได้เจอกันมาสักพักเลยนะครับ กับเจ้า Jeep CJ5 สายป่าของแท้อีกหนึ่งตัวนะครับแหมเจ้าของ ดูแลรักษาจัดทรงดันทรงได้ออกมาหล่อมากทีเดียวอีกหนึ่งคัน คันนี้คือ Jeep CJ5 ครับเป็นรถ ในปี 1977 นะครับ เป็นรุ่นช่วงสั้นที่เขานิยมกันทีเดียวเชียว เครื่อง 12R ครับ ทะเบียนพร้อมโอนนะครับ เขาบอกช่วงล่างเดิมดูสภาพทำสีเขียวฝุ่นอะนะฮะสีทหารนะ ออกโทนเขียวเขียวเทาดำดูหล่อแล้วดูนะฮะ หน้าปัดเรือนไม้อะไรคือวัสดุอุปกรณ์แต่ละอย่างเรียกว่าทำการดูแลมาเป็นอย่างดีสะอาดเรียบร้อยแล้วครับแหมรถอย่างนี้นะ คนชอบก็ชอบจริงจังนะ คนไม่ชอบพูดยังไงก็ไม่ชอบนะครับ แต่รถอย่างนี้เลยครับโอ้โหมันอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะ วิ่งนี่อย่างกับรถเปิดประทุนนะฮะนั่งกันเพลิดเพลินเลยนะฮะ สภาพงามๆนะพวงมาลัยเปลี่ยนของอะไรไม่รู้แต่แนวสะอาดผมว่าคนใช้เขาก็ดูแลรักษานะ ดูสภาพดีครับกำลังดีขึ้นลงสะดวกสบายใจนะอยู่กับธรรมชาติงามๆคันนี้ Jeep CJ5 ไปดูรายละเอียดมีอะไรบ้าง ไม่ได้มีอะไรเยอะครับ 280,000 บาททะเบียนเดิมพร้อมโอนคานเดิมมีฟรีล็อกนะครับ ฝากขาย 280,000 บาทเครื่อง 12R ช่วงล่างเดิมรอๆคันนี้นะครับรอๆเลย ชอบใจถูกใจติดต่อหาเจ้าของเขาได้โดยตรงครับ ขอให้โชคดีกับรถดีๆ คันนี้นะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับ รถมันดีจริงๆนะงามๆไม่เจอนานสภาพ ราคาน่าสนใจนะครับ ไม่ถูกไม่แพงเกินไปก็ประมาณนี้นะครับ กับสภาพแบบนี้นะครับ โอเคเลยโชคดี